มนุษย์จำเป็นต้องมีศาสนาไหม ศาสนา ศาสนีศาสนังแปลว่าคำสอน ศาสนาเนี่ยแปลว่าคำสอน ศาสนาพุทธก็คำสอนของพุทธเจ้า ศาสนาคริสต์ก็คำสอนของพระเยซูคริสต์ ศาสนาอิสลามก็คำสอนของนบี หรือคำสอนของพระเจ้า นี่เรียกว่าศาสนาแปลว่าคำสอนของ ศาสดาของศาสนานั้นๆ นี่เรียกว่าคำสอนหรือศาสนา คำถามคือเราจะเป็นคนดีได้ ต้องมีคนสอนไหม คิดว่า เราจะรู้วิชาการใดวิชาการหนึ่งได้ต้องมีคนสอนไหม คณิต ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ เราต้องเรียนได้ด้วยตัวเองหรือว่าต้องมีคนสอน เรารู้ได้ว่าต้องมีคนสอนนั่นหมายความว่าเราจะรู้ได้ว่าอันนี้เรียกว่าคุณธรรม อันนี้เรียกว่าอธรรม เราก็ต้องมีคนสอนถูกต้องไหมเพราะเราไม่ใช่ผู้ที่จะสามารถรู้เองได้ด้วยตัวเราเอง พระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้รู้ได้ด้วยตนเอง เป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ดังนั้นการที่พระองค์เนี่ยตรัสรู้ธรรมนี้แล้วนำมาบอกสอนแก่พวกเรา เนี่ยพระองค์จึงตั้งศาสนาแล้วเผยแผ่คำสอนของพระองค์ ดังนั้นคำสอนเนี่ยมันก็คือคำสอนพระเจ้า ดังนั้นคำถามคือจำเป็นต้องมีศาสนาไหม ก็แล้วแต่เราอะว่าเราอยากจะรู้จักคำสอนไหม ถ้าเราอยากรู้จักคำสอนก็สมควรแก่การมีศาสนา แค่นั้นเลยง่ายๆสั้นๆ เพราะฉะนั้นศาสนาไหนก็ศาสนานั้นนะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาว่าเราชอบพอในคำสอนไหน แต่ในฐานะอาจารย์ อาจารย์นับถือศาสนาพุทธ เพราะอาจารย์เชื่อมั่นในหลักคำสอนของพระองค์ว่า เป็นคำสอนที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเนี่ยให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ และทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจหลักสัจจะความจริงของโลกนี้ได้อย่างดี